คู่นี้ใครชนะได้เจอไดเอ็กครับผม
อ๋ออันนี้คือไฟแรกเลย
อ่า ถูกต้องครับพี่สองชั่วโมงสิบเจ็ดนาทีตอนนี้เวลานับถอยหลังเริ่มต้นขึ้นแล้วครับพี่ครับ
เอางี้คิม
อันนี้เริ่มมากี่นาทีแล้วครับเนี่ย
เออ
ไอ
ประมาณสิบสามนาทียังจดจดจ้องจ้องพี่คิดดูไม่เป็นคู่อื่นนะ
อ๋อยังจดจดจ้องจ้องอยู่
หรือเป็นรอบอื่นนะโอ้ยมันใส่กันพังพี่
ใช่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 คือพลาดไม่ได้แล้วเนาะ
อืม
เอางี้คิม
ต้องนิดนิดนึง
ถูกต้องครับ
ใช่ตอนนี้คือเล่นเล่นกันแบบเนียบมากนะนี่แหละครับนานๆจะได้เห็นแบบว่า
วันที่ วันที่สี่โอเคป่ะ
big match หรือว่าการเล่นที่แบบว่า
ผมจะไปเอ็มดีป่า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 โห
สูสีจริงๆนะมัน
อ่า
กด
กินกันไม่ลงอ่ะอืม
กดมูฟไม่ได้
ก็ต้องมารอดูครับว่า
ไว้ก่อนเลย
ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะครับผมสองแก๊งนี้ครับโดยรวมครับพี่ต้าจะให้เล่นกี่ใบ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ไม่ใช่ครับ
เออ
อืมอ๋อคนละคนละที่นะอันนั้นสไตล์
<laughs> เรื่องถึง เรื่องถึงเรื่องไหนครับถ้าถ้าเรื่องถ้าเรื่องถ้าเรื่องฟาร์มเฮาส์ยังไม่ได้ยังไม่ได้คุยเลยครับยังไม่ได้คุยเลย
อ๋อยังไม่ได้คุยนะ
อ๋อ
เออ
อ่า
ครับผมก็พอดีโอ้ตัวคุยก็ไม่อยู่เลยพี่ต้าก็ไม่ไม่อยู่พอดีแหม่ พี่ต้าก็หวานเจี๊ยบเลยครับผม
อืม
เกือบแล้วเมื่อกี้
บอกบอกคิดว่าไงครับคิดว่าเอ่อในในโลกในโลก
ครับ
FiveM จะมีการตีเพราะเพลงฟาร์มเฮาส์ไหมครับ
อืมผมว่าน่าจะมีน่าจะมีอีกไม่นานนี่เลยครับผมดำกับแดง
เป็นไปไม่ได้นะเป็นไปไม่ได้
ถูกต้องครับ
อืม
อุ้ยคุณสเก็ตแล้วเขาพิมพ์อะไรครับเนี่ยโห
โอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ปลามะพร้าวสดใหม่ทุกวันโอ้โหสเก็ตแลนด์มาเชียร์ไดมอนด์เฮดครับบอกวันนี้ครับต้องบอกว่า
โอ้โหสุดยอด
เริ่มชนแล้วคุณผู้ชมครับสีดำไม่แน่ใจว่าเป็นทางฝั่งไหนครับนะสีดำอาจจะเป็นทาง
เป็นเสียไม่ได้ครับ
เสียไม่ได้เฟมิน่าสีดำครับส่วนทางฝั่งสีขาวเป็นไดมอนด์เฮดเล่
เอาว่ะ เอางี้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 ดับเบิลเทสต้องมา
รอดูครับคุณผู้ชม และเริ่มวาง zero point แล้วจดจดจ้องจ้องหลังจากจดจดจ้องจ้องกันมานานนะคุณผู้ชมครับตรงนี้ก็ปัก
แต่ลูกกูไม่เข้าเมืองเลยนะเว้ยตั้งแต่มี
อี เอ็ม พี zero พง zero point ครับเริ่มจะลงเดินเท้ากันแล้วครับระหว่างทั้งสองทีมครับ
แฟนมีแฟนมีแฟนใหม่น่ะ
ครับ
โอ้โหแล้วพอปักกันทีโอ้โหนึกว่าโอลิมปิกกระเป๋าเอ้
โอ้โห
โอ้โห
ย
แหมเรียงกันซะสวยงามเลยแบบนี้
อ่ะ
เออนั่นดีฮะหมดแล้วบอกกี่วิครับเนี่ยเวลาเท่ากันไหม
เนี่ยช่องเนี้ยช่องเนี้ยปืนอ่ะวิ่งเสี่ยวเข้ามาช่องเนี้ยยิงน่ะ
สามห้าสามสี่สามสามโอ้
ชิวจัด
อืม
โหใครกดน้ำแข็งวะน่ะ <laughs> เออ
ครับเออนั่นแหละครับมาครับตรง
อ่า ตรงไหม
เอาแล้ว
นี้แล้วไดมอนด์เฮดเลดี้ครับตรงนี้เหมือนจะเริ่มเปิดมาทางใส่ทางเสียไม่ได้ฟิล์มหน้าก่อนแล้วน้องจูลี่อยู่ไหนฮะ
อ่ะเดี๋ยวผมต่อความเร็ว
เอาว่ะ
ต้องมา
ให้มาพร้อมๆกัน
ได้ครับตรงนี้น่าจะเท่ากันแล้วว่ะครับตรงนี้ครับมาครับตรงนี้เฟมีน่าก็
อ่ะ
เฮ้ยทำไมมันโหลด
พยายามตั้งรับตั้งโซนโดนปืนของทาง
เอ้ามันมันค้างอ่ะ
ไดมอนด์เฮดเลดี้โอ้ยแล้วบูทมาเมแล้วเอาดึงศพออกแล้วดึงศพกลับมาไวมากครับแล้วหลังมาเล่นกันหน้าหลังหนึ่งสองโอ้คุยกันดีมากครับประสานงานงานประสานเที่ยวครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เราไงครับบูทกลับมาต่อยังไงเสียไม่ได้เฟมิน่าลุกขึ้นมาก็ยังเล่นได้อยู่ครับไดมอนด์เฮดเลดี้ก็ต้องพยายาม
ไหว
reset เพื่อนปืนวงนอกเหมือนทางไดมอนด์เฮดเลดี้จะได้ทำได้ดีกว่าครับเหมือนน้องซีดีจะยิงกดไปเยอะไหมฮะตรงนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันครับโอ้โห
ครับผม โอ้โหแล้วดูซีลีน
ไฟกลางของ ดูฮะไฟกลางของเฟมิน่านี่ล้มพับเลยครับว่าว
หูเสียงอย่างลั่นน่ะ
เออ
ตรงนี้วัดหัวแข็งกันมาแล้วมาแล้วลาเชลวันเลิฟดูจากเสียงตรงกลางครับไม่มีแผ่วคุณผู้ชมฮะเออ
ไหวนะเฮ้ยเขาศพบอกแล้ว
อืมอ้าวนี่ครับผมมาครับเสียไม่ได้เฟมินาไม่รู้โผล่มาจากไหนแต่ตอนนี้พิมพิชามาแล้วกระชับพื้นที่เข้ามากระชับพื้นที่แล้วครับเสียไม่ได้เฟมินาแล้วยังไงโอ้โหตรงตรงเสียงกู
สวยเอาอันนี้ไหม โอ้เสียงอย่างลั่นน่ะ
และ
นี่ครับ
โอ้โห
โอโซนกอลินเฟิร์สครับตรงนี้คุณผู้ชมฮะบอกเลยว่าเสียงมันรั่นมันรั่นทงมันรั่นทงและนี่ชาแนลอยู่โซยังไงฮะตียังไม่ตายพิมชาพยายามจะดึงศพไปศพมาต้องบอกครับว่าการเอาศพออกมาสำคัญมากๆครับตรงนี้ครับพยายามที่ตามศพเพื่อนอยู่
โอ้ย โอ้ยโอ้ย
เฮ้ยเอาศพออกเอาออกเอาออก
ยังไงโอโซนกอลินเฟิร์สจะตามศพเพื่อนได้ไหมแล้วกับสมาร์ทแล้วก็ชาแนลอยู่โซเอาศพออกไปนอกไฟแล้วแล้วโดนตีสวนมาอ้อราเชลวันเลิฟครับว้าวโอ้
เอาออก สวยกัน ร้าน โอ้โห ไอ้เหี้ย
ย
เฮดช็อตครับเข้าไปเต็ม
หลานใครวะนั่นน่ะ
และอย่างนี้เนี่ยไม่ได้ดีเหมือนจะมีภาษีที่ดีกว่าหรือเปล่า
หัวครับ
หลานใครวะ
ครับตรงนี้โอ้ ยโดนอีกหนึ่งฮะว้าว
โอ้โหไม้คมจัด้
โอ ย
คุณพระคุณเจ้านี่มันคือศึกแห่ง
คุณพระคุณ
เฮีย
ศักดิ์ศรี
เจ้าโอ้โห
มันเสียไม่ได้
ไม้คมจัด
และยังไงโอ้ ยังไม่ตายครับว่าวนี้ครับยกหัวขึ้นมาครับ
เอาไงโ
โอ้ย
ไงน้องอิเมจครับตรงนี้โซจูครับสาวสวยสาวขาวคนนี้ฮะยังไงครับพยายามจะ
อ้โหพลาด ไม่เล่นไม่เล่นดีคิดดีคิดดีนะคิดดีนะ
ตามหาศพของเสียไม่ได้เฟมิน่าครับวันนี้พยายามเข้าวงสื่อสารกับเพื่อนครับแล้วกาโตนอนอยู่เหมือนจะเป็นแค่การโดนยิงครับ
ชุบเพื่อนดิขวามือเนี่ยไม่เห็นเพื่อนเหรอเพื่อนนอนตาย
ครับ
โซจูพยายามหา
ฮะ
position ในการเล่น create เกมให้เพื่อนครับข้างนอกจับโปะเหมือนต้องรีบเอาศพเพื่อนครับแล้วมายัดกันหนึ่งสองหน้าหลังอิมเมจตรงนี้มาช่วยเบรกให้กับทางโซจูและลาเชลมายังไงหมายแทรกไหม
เมื่อกี้เพื่อนนอนตายไม่ใช่เหรอ
อืม
ปั๊มเกาะปั๊มเพนกันมาก่อนครับแล้วพยายามเอาศพออกให้เรื่อยครับแล้วตรงนี้ถังที่เห็นครับว่าตรงนี้สีขาวมันกลืนมาแล้วว้าว
เฮ้ย มาว่ะเอาศพออก เอาศพออก
จะอ้วกไหมเฟตันยูซี่พยายามบูตตามหลังมาตรงนี้ครับไอรีนโอ้ย
อ่า
เดือดมากครับ
ครับผม
เอฟ วีโบลีคืออะไรครับสายฟ้าฮิโรชิครับผม
โอ้โห
มีอะไรในใจป่ะครับสายฟ้าฮิโรชิพอดีผมอยากคุยกับสายฟ้าเสียไม่ได้นี่สายฟ้าฮิโรชิหรือเสียไม่ได้ครับอันนี้สรุป
ครับอันนี้จะเป็นสายฟ้าเสียไม่ได้ครับตอนนี้ครับโอ้โหแล้วนีโม่รีเฟก
อ่าโอเคครับ
โหลั่นจัด
ก๊อตมาแล้วครับ
และนีโมมาจิ้มยัดอยู่ตรงกลางวงนีโมรีเฟกกอนและบูทตามกลับมา
เบิร์ดเบิร์ดไป
และชาแนลต้องบอกให้มาเล่นตรงเสียงกูตรงนี้ครับแล้วบูท
ไม่ ไม่
มาเล่น
มายังไงครับโอโซคอลิเฟิร์ส
มาเล่นตรงเสียงโกโหเสียงผู้หญิงมันลั่น้จังวะ
โหและนีโมครับโอ โอ้โห
โอ้โห
ลั่นทุ่งแบบบุ้งหลงเหลครับต้องบอกนะคู่นี้มัน
โห
big match จริงๆคุณผู้ชมฮะ
ครับ
เอาแล้วโดนเซมาเอาแล้วแล้วกลายเป็นว่าเสียไม่ได้เฟมิน่าเอากลับศพมาจากกลับตรงไหนฮะกลับมาแล้วตายโอ้ยแล้วยังไงครับ
อ่า
จะตาย
ว้าวเอ้ ยและเฟมิน่ากลับมาแล้วว้าว
โอ้ยโดนแล้ว มาแล้ว
ชุบเพื่อนชุบเพื่อนชุบเพื่อน
เฟมิน่า comeback เฉย
มาแล้วเสียไม่
ไหว
เฮ้ย
ได้มาแล้วครับกลับเข้าสู่รอบชิงต่อไปครับเสียไม่ได้อยู่ดีๆก็
ไหว
และ
กลับมาเฉยเลยโอ้โห
และลูกพีชไหลกลับมา reset ครับไม่แน่ใจว่าวงนอกเหมือนทางไดมอนด์เฮดจะแพ้หรือเปล่าครับอย่างที่บอกครับว่ามันวัดกันที่วงนอกครับว่าวถ้าตอนนี้ไดมอนด์เฮดเลดี้วงนอกแพ้
โห เอาดี
โอ้ย
ทางลูกพีชหรือแพ้ทางเฟมิน่าแล้วก็และทางฝั่งซ้ายมือทางฝั่งขวามือมันแยกเป็นสองวงหรือยังไงครับ
ถูกต้อง
เฮ้ยตรงนี้ยื้อ
และซีรีนแพสเซลทางฝั่งซ้ายยังอยู่นะว่าวแต่ซีรีนมาแล้วตัวเก่งของทางไดมอนด์เฮดเลดี้ครับ
ง่ายๆถ้ายื้อได้นานอ่ะ ถ้ายื้อได้นานอ่ะ
ซิลิน
ถ้ายื้อได้นานอ่ะตรงเนี้ยแบบห้าหกคนยื้อได้นานอ่ะไหวนะ
ซิลินมาแล้วซิลิน อ่า โอ้โห
เอ้
ตรงเนี้ยยื้อถ้ายื้อได้งานอ่ะไหวถ้าตรงกลุ่มกลางอ่ะดับเบิลเฮดกืนอ่ะ
ยสายฟ้า แหมฟ้าก็ เออ
ชิล
ฟ้าอยากกินฟาร์มเฮาส์หรอ
ทำไมผิดทำไมไม่ผิดหวังครับ ถ้าเป็นฮิโรชิ girl นะฟ้าคงเชียร์ค่ะแต่เพราะฟ้าฮิโรชิทั้งใจครับว้าวครับตรงนี้ฮะ
ครับ โอ้โหอ้าวยังไงครับ
ขออนุญาตแซะออก stream นะครับสำหรับทางสายฟ้าครับผม
อืม
อืม
แล้วยังไง
ไม่รู้ครับ
ลากะกาสมะ
น้อยใจน้องน้อยน้อยเอาบอกว่ามีการน้อยใจน้องเขาเปล่าเนาะมาช่วยทำอะไรเยอะน้อง
ครับ
โอ้โดนว่ะเหมือนโดน
พี่โกพี่ผมออกไปเล่นให้ช่วยฮิโรชิก่อนนะ
เอาสงัดเลยคือออกไปแล้ว
เฮ้ยเหมือนโดน
รู้มือ
เหมือนโดนนะเหมือนโดนนะ
อืมนั่นไงโอ้โหทิ้งกันไม่ลง
ไปเล่นสอง ไปเล่นแค่สองวันครับพี่
ไม่รู้หรอกครับผมสองวันนะอาจจะทำอะไรได้เยอะนะถ้าฟ้าอยู่อ่ะอืม
หายไปไหนหมดอ่ะแต่มันหายไปไหนหมดโอ้คุย
อ่ะโอ้
เข้าใจได้ครับน้อง
หมด
โหแล้วมาดูภาพรวมตรงนี้ครับพี่โกลีค
ชาย
โอ้โห
รับเสียไม่ได้เฟมินาครับผมมาจากไหนไม่รู้ครับอยู่ดีๆก็
ครับผมยังไงฮะ
regroup กันขึ้นมาและกลับขึ้นมากลืนอีก
อย่างที่บอกครับ
โดน
โอ้โหแล้ว zero point นี่วางกันเป็นโอลิมปิกเลยครับว่าว
ครั้งหนึ่งครับ เออ
น้ำเตยยูซี่ตรงนี้ที่บอกว่า ตอนแรกนี่คือไดมอนด์เฮดกลืนมาแล้วฮะแต่อ้วกครับว่าวเอออ้วกออกฮะ
หายไปแล้วด้วย
ไอ้เหี้ย
น่าจะไม่อ้วกครับน่าจะติดคอครับทีนี้ไม่รู้จะทำยังไงอีท่าไหน
อืมกลืนไม่ลงครับโอ้โห
หาน้ำเปล่าไม่เจอ
ฟ้ารักฟามิงโก้เรื่องจริงไหมครับฟ้าสำหรับสิบแรกเฟมิน่าฟ้ารักไหมครับ
จริงครับรักฟามิโก้ตลอดไปครับ
อืม
อืม
อืม อ่ะ
ครับผม มารอดูครับผู้ชมฮะตรงนี้ยังไงฮะสำหรับทาง
ยังไง
โอ้โหมึงจะไปไหนฮะ
อุ้ยแล้วนีโม่คือเสียงตอนนี้คือหายไปแล้วอ้าวเดี๋ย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 วภาพตรงนี้ไดมอนด์เฮด
แล้วอ้าว แล้ว
เฮ้ย
ไม่แน่ใจแล้วเชอรินดอมาโอ้ยมือปืนครับตรงนี้เชอ
เอ้า comeback เหรอ
แป
รินเสียงซัมเมอร์เฟมิน่าครับยังไงครับสาวสวยคนนี้ว่าวว่าวชอบแล้วมาแล้วมาแทรกให้เพื่อนแล้วเฟตันมาเราช่วยเอาโดนขี้หลังหายไปแล้วครับซัมเมอร์ฮะตรงนี้ต้องมาเรียบแล้วมา
้ง โอ้ย แป้ง โอ้ย
reset เพื่อนกันแล้วครับตรงนี้ยังไงอย่างซัมเมอร์เฟมิน่าที่ไม่ได้โดนเพื่อนดึงออกไปนี่บอกเลยว่าถ้าโดนและโดดทิ้งไปก่อนครับชาแนลครับตรงนี้ฮะก็บอกในประเทศก็ยังมีลมหายใจครับแล้วเรื่องปั๊มไม่ขึ้นแล้วตายอีกรอบครับว่าว
ครับโอ้ ย โอ้
ไดบอนเฮดกลับมาหรอว่าวกลับมาได้ไหม
ย อ่าจะบอกว่ากลับมาได้ไหมก็ยังมีสิทธิ์นะเพราะว่าอันยองกับซีลีนครับยังอยู่ในวงนอกอยู่ครับที่เป็นมือปืนครับผม
ใช่ครับมันเอาศพออกไม่ได้แล้วซีลีนกับลาเชลถ้าไม่เอาลา
โอ้โห นี่ฮะมาแล้วฮะ
ถ้าไม่เอาลาเชลแล้วส่งลาเชลมา reset เพื่อนครับซีลีนโอ้ย
โอ้โห
จังหวะนี้
นี่ครับ
ยิงดิยิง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 
แล้วจะรีเกิดแล้วมาแล้วลาเชล
สวย
ปุ๊บเกี่ยวและ
reset ต่อ
อุ้ย
รอหาจังหวะยิงครับโอ้โหสำหรับซีลีนนะครับช่วยสั่งบ้านครับสำหรับซีลีนบอก
สว ยชุบ สวย คุม
และ
ครับ
ไว้
ยิงเบรกให้เพื่อนครับโอ้โหต้องพยายามหาศพเพื่อนให้ได้มากกว่านี้ครับซีลีนฮะ
ยิง
เออแล้วประเด็นคือเออนั่นสิแล้วคือประเด็นคือซีลีนเนี่ยเห็นไหมเขายิงปืนแล้วให้เพื่อนชุบครับแล้วศพตรงไดมอนด์เฮดที่ตายตรงนั้นคือเยอะด้วยเท่ากับว่าท่านรีได้โอกาสเกิดสูง
ครับ โอ้โหแต่อย่างนี้ครับโอ้โห
ตาย
โอ้ยลูกว่าวเล่นโคตรดีอ่ะ
เขาอยู่แก๊งอะไรอ่ะ
เออ
เออลูกว่าวเล่นดีมากนะ
เขาอยู่แก๊งอะไรครับบ่าวซิลิน
แซะ อยู่ไดมอนด์เฮดครับผม
ซีลีนอยู่ดัมเฮดเลดี้ครับพี่ต้า
ครับ
ลูกว่าวเล่นดีมากครับได้พ่อเต็มๆครับสำหรับการเล่นมือปืนนะเออ
โอ้โหนี่ครับซีลีนครับ เฮดเซลนะ
เออ ถูกต้องครับแล้วงี้ไงครับลูก
อืม
เหมือนจะโดน
พีชไหลครับโหจะนามสกุลนี้การันตีดีกรีครับสำหรับไหลได้เองครับว่าว
ครับผม
ตรงนี้ฮะอือ
นามสกุลไหลนี่ก็ไม่ได้มากันง่ายๆนะไม่ใช่ว่าใครจะมาใช้ก็ใช้ง่ายๆครับ
อืม
เหมือนโดนนะถ้าไม่ได้กลับมาได้นะ
ใช่ครับไหลนี่มัน มันหลายอย่างนะมันหลงไหลก็ได้หรือว่าน้ำไหลก็ได้นะว่าวนะ
อ่า อ่ามันไหลทุกทางอ่ะ
เออ และวงนอกเห็นไหมครับทางเชลีนพยายามจะศพออกลูกพีชมองเห็นครับเกี่ยวไว้ทันนะว่าวโอ้สุดยอดเลยฮะ
อุ้ย
ตัวเนี่ยมัน
จะพูดถึงในประเทศก็โหดแต่เสียไม่น่าเฟมิน่าก็โหดครับว่าว
ครับผม
โอ้สูสีมากมากครับคุณผู้ชมฮะ
โอ้โหไฟยื้อจัดเลยว่ะ
ครับ
จริงครับพี่ต้าโดยความที่ไฟกระจายแล้ววาง zero point เพิ่มแล้วคุณผู้ชมฮะตรงนี้โอ้โห
สวยเมียเราต้องชนะฮะ
อืมเนี่ยครับผมเสียไม่ได้ตอนนี้ดูภาพโดยรวมครับคือไม่ใช่ว่าไฟแรกนี่เขาหวั่นเขาเกรงแต่ว่าเขาก็คือพยายามจะเขาเรียกว่าเม้มอย่างนี้ดีกว่า
เน้นเน้นต้องใช้ว่าเน้นดีกว่าครับถูกต้องครับ
อ่าเน้น เน้นบวกเม้มด้วยนะครับผม
และลูกพีชไหลยิงเบรกให้เรื่อยๆ
ไหนดูมุมเฟลินดิ
อยากได้ยิมพีอีกลูกนึง
บูบี้บูบี้บูบี้แก้ให้พี่ก่อน
โอ้โดน
ได้ได้ได้
โอ้ตายเฟลินตาย
เสือก ไปเลยไปเลย
โอ้โดนหวยมือปืน
ครับผม
และเห็นไหม
โดน
ไปอีกหนึ่งคิว
ต้องบอกยังไม่หมดครับบอกเห็นไหมต้องต้องบอกว่าทางไดมอนด์เฮดพยายามมา reset วงนอกต้องบอกว่าพยายามยื้อกลับมาให้ถึงวงแต่ว่าตรงนี้มือปืนของทาง
มาอีก โอ้โห
เฟมิน่าเอาอยู่
ปืนคุมหมดแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
ลูก
โอ้ลูก
ปืนเขา
พีชนะ
พีนี่คุม
เล่นดีนะ
ใครจะวิ่งเข้ามา
ไฟเลยนะคุมคุมไฟเลย
ใช่ครับ
ใช่ครับแกคุมไฟนะพี่ต้าตรงนี้ถูกต้องครับพี่
นะโซนนี้คุมไฟเลยนะ คุมเลยนะ
แม่นน่ะ
ไม่ว่าไม่ว่าจาเนลหรือว่าแพนโดล่าจะพยายามวิ่งมาศพมากน้อยแค่ไหนแต่ก็คือลูกพีชอยู่ตลอดฮะอยู่ทุกที่
เนี่ย แม่น แม่นมาก
แล้วมั่นด้วยครับดูดิฮะยิงเบะแล้วกลายแล้ววงนอกมาแล้วบูบี้ครับว่าวกลับมาแล้วครับและกลายว่าอย่างที่บอกครับว่าบนรถมันได้เปรียบกว่าครับบนรถมันได้เปรียบกว่ายังไงต้องฆ่าทางลูกพีชลูกพีชตายครับอย่างนี้อย่างนี้ต้องมาดูครับ
โอ้โห โอ้ ย เฮ้ยเฮ้ยหัวตั้งหัวตั้งหัวตั้ง โอ้ ชิบหายแล้ว
ถูกต้องครับชิปหายแล้วตรงนี้โอ้แล้วเซมามีคุณเลิฟแฟนหาจังหวะดีโมเมชั่นสวยงามมากคุณผู้ชมฮะโอ้โห
โอ้โห โอ้ยมาแล้วมาแล้วซีเพเซลมาเลยครับ
นี่ดับเบิลเทปป่ะเนี่ย
และซีลีนตรงนั้นอยู่กับ
ออนเวสตาย
ไอ้ไก่ตายหรือเปล่านะ
เลนโบ วงนอกครับ
ตาย
ไม่แน่ใจว่าตายหรือเปล่าครับตรงนี้บูบี้ยังคงรอดอยู่ครับแต่ประเทศเลดี้นี่วงนอกก็ถือว่ายังทำได้ดีอยู่นะมีทั้งอันยองมีทั้งบูบี้นะครับ
อันยองมาอีกหนึ่ง
ครับ
โดนแล้วโดนแล้ว
ยังไงอ้าว ไหวไม่ไหวครับใครจะอยู่ใครจะไปใครจะชิงใครจะชังมันก็ช่างหัวเขากันนะตอนนี้บูบี้รอเยสครับเหลือเพียงคนเดียวหรือเปล่า เพราะว่าทางด้านของ ไดมอนด์เฮดครับกลางไฟอย่างแพนโดราครับโอ้โหตีทัน
โอ้โหแพโดล่ากวาดหมดโอ้ย
เอาดี
ล้มไปสาม
โอ้โหตีเป็นไม้กวาดเลยครับว่าวนี้ฮะ
ครับ เอ่ออันยองยังอยู่ครับ
แล้วยังไงครับ
อันยองไดมอนด์เฮดนะ
ใช่ครับอันยองอยู่
ควยปืนในวงไฟข้างนอกมันเสียเวลาไป
อืมก็วงนอกก็ยังอยู่ครับ
น่าบอกให้ สั่งสั่งปล่อยแล้วครับผู้ชมฮะเหมือนไฟแรกจะไม่ไหวแล้วครับต้องหนีอันยองบอกฮะ
อืมเรียบร้อยเลยออกแล้วอย่างนี้
ต้องพยายามต้องพยายามกรุ๊ปเพื่อน
เฮ้ยซ้ายมือเพื่อนป่ะเนี่ยซ้ายมือเพื่อนอ๋อไม่ใช่
ต้องบอกว่าพยายามกรุ๊ปเพื่อนที่รอดและพยายามตามศพเพื่อนให้มากสุดครับเพื่อให้สกอร์ไม่ห่างกันไปครับไฟแรกยังพอแก้ได้
โอ้โดน แต่ไหวไหว ยื้อกันนานอยู่
ไฟแรกพอทนถ้าไฟสองพอเลยนะคุณผู้ชมฮะอย่างที่บอกครับโอ้โห
ครับ อ่า
รอรอรอแก้
ดุ
นะครับ
ไว้สอง
เดือดเลือดพล่านมากคุณผู้ชมสำหรับคู่นี้ครับ
พลาน อืมอ้าวและนั่นก็ว่าไฟนี้ตรงนี้ไม่มีปัญหาตรงไหนแต่ในวอเพื่อนเขาบอกมาแล้วว่าเสียไม่ได้ยังยืนทั้งหมดสิบแปดคนเท่ากับว่าตรงนี้
และ
สิ้นสุดไฟใหญ่
ถูกต้องครับสภาประกาศมาแล้วครับสิ้นสุดไฟใหญ่ที่หนึ่งระหว่างแก๊งเสียไม่ได้เฟมิน่าและไดมอนด์เฮดเลดี้นะครับผมในเวลาสองทุ่มสามสิบสามไอ้สี่ทุ่มสามสิบสามนาทีและผู้ชนะคือ
ครับ เสีย
ไม่ได
ไม่ได้้เฟ
เฟมิน่า
มินา
เฮ้ we go
Here we go Here we go
เฮ้ เฮ้เฮ้เฮ้ we go
Go
โอ้
เชีย
เย้
น
โอ้โห มันหยดหญิงมันหยดติ๋งครับว่าว
หมัดจิง เออ
โอ้โห
สุดยอดครับนี่แหละครับคือ SMD เสียไม่ได้ครับผม
แต่มันนะ
ถูกต้องครับทำไม SMD ชนะทำไมถึงมีแต่
แต่มันนะมานะโคตรนาน
อาร์ ดี ครับวันนี้งง
เออไอ้แกนี่กับจักงงเหมือนกัน
เอาก็เอาเป็นว่าขอขอช่องแชทด้วย
โห
SMD ชนะแล้วขอหัวใจ SMD หน่อยละกันอ่
เออ
อ่าถูกต้องครับว่าใครเป็นแฟนคลับ
านิดนึงสักนิดนึง
เอ็มดีก็ขอหัวใจให้ SMD เนาะอ่าเนาะ
ไออาร์ดีไว้ก่อนนะ หัวใจอ่ากองเชียร์
ครับ
อาร์ ดีไว้ก่อนนะคุณอ่า
SMD ขอขอหน่อยครับขอหน่อยครับ
อ่าดีไว้ก่อนไว้ก่อนไม่ใช่คือเขามีกลุ่มเขาพูดคุยกันหรือเปล่าเนี่ยทำไมมันดูเหมือนพิมพ์มาพร้อมกันเลยอะ
ใช่ครับ อืม
พอเวลาบทจะพิมพ์อาดีก็พิมพ์มาพร้อมกันซะยังไงอย่างนั้นนัดคุยกันในกลุ่มไหนไหมเนี่ย
ต้อง ต้องบอกอย่างนี้เขาอาจจะเป็นกลุ่มของ อาร์ ดี หรือเปล่าครับวันนี้ฮะแฟนคลับพี่ว่าวก็เยอะซะด้วย
โอเค ท่านตามนั้น เนาะ ตามนั้น โดน เดี๋ยวมีไฟสองให้แก้เข้าไปงัดร้านดีกว่า